ต้องกราบขอบพระคุณครับท่านภาณุอุทัยรัตน์ เพราะท่านได้ อยู่ในพื้นที่นี้มาตลอดตั้งแต่รับราชการจนกระทั่งปัจจุบัน นั้นข้อเสนอแนะของท่าน พวกเราได้บันทึกเอาไว้หมดนะครับต้องกราบเรียนตรงนี้ครับว่า ไอ้ข้อความที่อยู่ในหน้าห้าสี่สิบห้า ต้องจ่ายค่าในหน้านั้นมันมาจากเว็บไซต์ของกสม ผมสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งผิดถูกยังไงเดี๋ยวจะไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง มันมาจากเว็บไซต์ของกศน ซึ่งได้คำไอ้ของกสมนะฮะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉะนั้นประเด็นของเราก็คือเราต้องการที่จะ เน้นว่าการเข้าถึงการศึกษาของเด็กในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นั้นมันมีปัญหามีอุปสรรคยังไงบ้าง แล้วก็เราก็อยากที่จะให้กสม คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นซึ่งเขามีหน้าที่และอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ที่จะช่วยมาดำเนินการเป็นตัวกลางหรือเป็นตัวประสานงานในเรื่องนี้เพื่อให้เด็ก และเยาวชนในจังหวัดภาคใต้นั้นสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษา และเมื่อเข้าถึงการศึกษาได้แล้วก็จะเป็นพลเมืองดีของประเทศต่อไปต้องกราบขอบพระคุณท่านภาณุอีกครั้งหนึ่งและก็จะขอรับข้อสังเกตของท่านไป ดำเนินการนะครับอะไรที่ต้องแก้ไขรายงานก็จะแก้ไขรายงานนะครับขอบคุณครับ